ใครอีกแล้วเนี่ย ขวางทางฉันไว้ทำไมหน้าสิวหน้าขวานแบบเนี้ยหลบทางฉันเถอะนะจ๊ะ
แทะโลมกันทั้งโรงละ ถึงตากูบ้างแล้วแหละ จุฑาวดี
นี่เธอ ฮะ
ฉันจำเธอได้
รู้จักชื่อฉันด้วยเหรอ
เธอขับทางไปเธอน่ะกำลังจะแต่งงานกับราชโอรสวีรเสนไง จำฉันไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวก่อนอย่ามาถูกตัวฉันนะ
เอ๊ะ
เธอรู้จักชื่อฉัน
รู้สิก็เจ้าเขาบอกว่าหากแม้เจอตัว จุฑาวดี ที่เป็นนางพญาหงส์ทองมีปีกมีหาง คนนั้นจะได้แต่งงานกับราชโอรสวีรเสนปีกกับหางยังอยู่กับฉันอยู่เลย
ฮะ ปีกกับหางฉันด้วยนะ
ใช่
อยู่กับ
อยู่กับฉันนี่ไงเป็นเมีย
เดี๋ยวก่อน ชื่ออะไรเหรอ
ฉันเหรออินทเดช
จ้ะ อินทเดชฉันก็นึกว่าคนอื่นคนไกลพอดีฉันวิ่งออกกำลังกายมา ก็เลยคนในเมืองคนมันเยอะฉันจำหน้าใครไม่ค่อยได้แต่เมื่อกี้เนี่ยเธอบอกว่าปีกหางนะอยู่กับเธอใช่ไหม
อยู่กับฉัน
แล้วเธอต้องการอะไรบ้างล่ะถ้าจะแลกกับปีกหาง
ก็เป็นเมียฉันไงแค่นั้นเอง
นั่นเลยเหรอ ก็นายบอกเองไม่ใช่เหรอว่าฉันจะต้องแต่งงานกับเจ้าวีรเสนแล้วถ้าฉันไปเป็นเมียนายแล้วนะนายไม่กลัวคอขาดหรือยังไง
โอ้ยเรื่องนั้นฉันไม่กลัวหรอกตกลงเธอต้องการอะไรถ้าหากเป็นว่าฉันต้องการได้กับเธอนะฮะ
คือยังไงเป็นตายร้ายดียังไงฉันก็ต้องมาหยุดอยู่ที่เธอใช่ไหม
ใช่
เอาอย่างนี้เธอรักฉันจริงหรือเปล่าล่ะ
เอารักจริงสิ
จริงนะ ถ้ารักจริงเนี่ย ตามประเพณีของบ้านฉัน เหล่าวงเหมราชทั้งหลาย จะเข้าพิธีแต่งงานกันได้ก็ต่อเมื่อฝ่ายเจ้าสาวจะต้องใส่ปีกใส่หางรำให้ฝ่ายเจ้าบ่าวดูก่อนและหลังจากนั้นก็เข้าสู่เรือนหอ ทำได้ไหม
แค่นี้เองเหรอ
แค่นี้เอง
รอสักแป๊บหนึ่ง
เจ้าวีระสงวีระเสนอะไรก็ไม่รู้อยู่ๆก็มา